สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกห้า นะครับ ก่อนรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบ นะครับเรามาสรุปผลของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันก่อนนะครับ สำหรับ เด่นสองตัวนะครับที่ผมให้ไว้นะครับผมให้เด่นไปที่หนึ่งและก็สองนะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับผมฟันไปที่หนึ่งนะครับ ผลนะครับหนึ่งห้าสามสองหนึ่งนะครับก็เข้ามาที่ หนึ่งหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็สองหลักสิบล่างนะครับถือว่ามาทั้งสองตัวนะครับทั้งเด่นหนึ่งและก็สองนะครับ และที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะหนึ่ง สอง สอง หนึ่งด้วยนะครับเข้าตัวกลับนะครับสอง หนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ได้รูดหนึ่งนะครับแล้วก็รูดสองนะครับแล้วก็เข้าคู่เจาะนะครับถือว่ารับกันไปสามเด้งนะครับสำหรับ ในสูตรปกตินะครับ สูตรลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่เก้าและก็ศูนย์นะครับแล้วก็ฟันไปที่เก้านะครับผลนะครับหนึ่งห้าสามสองหนึ่งนะครับ ในส่วนของลาวพัฒนาสูตรใหม่ก็หลุดนะครับหลุดเป็นงวดที่สามติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับเด่นสูตรใหม่นะครับ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับให้ ยึด ในส่วนของเด่นลาวสูตรปกตินะครับ สูตรหลักนะครับที่ผม นำมาแบ่งปันเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับจะเป็นสูตรรองนะครับ ยังไงก็ให้เพื่อนๆเน้นมาทางสูตรปกติแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในแนวทางของวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ขอให้แนวทางนะครับเดินต่อเนื่อง นะครับในส่วนของ สูตรหลักนะครับเดินต่อเนื่องมาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดติดตามทางช่องเราอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ขอให้สูตรเดินต่อแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่เด่นสองตัวนะครับในสูตรหลักนะครับเด่นสองตัวนะครับผมคำนวณในที่เจ็ด และก็แปดนะครับผมฟันไปให้ที่แปดนะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับก็จะได้ที่เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดและก็เจ็ดเก้านะครับ ชุดคู่แปดนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะได้ที่แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ดและก็แปดเก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับ หก แปด สอง เจ็ด แปด สองและก็ศูนย์ แปด เจ็ดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณในที่หก สองและก็เก้านะครับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่ เจ็ดสอง นะครับ แล้วก็ แปดสอง นะครับ แล้วก็ แปดเจ็ด แล้วก็ เจ็ดเจ็ด นะครับ เด่นสามตัว ชุดสามตัวนะครับ ผมฟันไปให้ที่ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ เจ็ดแปดสอง นะครับ ให้ไว้สองชุดนะครับสำหรับ ชุด ชุดสามตัวนะครับ ในส่วนของ เด่นสองตัวนะครับสำหรับเด่นสองตัวนะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่แปดนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับ ก็เน้นย้ำเช่นเดิมนะครับ เจ็ดและก็แปดนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ผมชอบไปที่ แปดสอง และก็ แปดเจ็ด นะครับ ชุดสามตัวนะครับ ชอบไปที่ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบตามที่ ผมฟันให้นะครับ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแนวทางของ สูตรหลักนะครับ ขอให้เดินต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ขอให้กลับมาเดินต่อนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่เพราะติดต่อกันมาน่าจะ สองสาม งวดแล้วนะครับ เด่นสองตัวนะครับของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมคำนวณในที่สี่ และก็หกนะครับ ผมฟันไปให้ที่สี่นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เด่นสูตรใหม่สี่และก็หกนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ ถ้าตามสูตรฟันก็ฟันไปที่สี่นะครับ คู่สามตัวนะครับนำสองสูตรนะครับ มาจับวินกันแล้วผมจับให้เช่นเดิมนะครับสามตัวสองตัวนะครับ ก็จะได้ที่เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด หก แล้วก็เจ็ด สี่ หก แล้วก็แปด สี่ หกนะครับ ได้ที่สี่ชุดนะครับ ชุดสองตัวเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้ที่เจ็ด สี่ เจ็ด หก แปด สี่ และก็แปด หกนะครับ ก็ได้สี่ชุดเช่นเดียวกันนะครับ ชุด ตัวนี้นะครับสำหรับชุดคู่วินนะครับ ให้ที่ แปด แปด สี่ หกนะครับ แล้วก็ แปด สี่ แล้วก็เจ็ด สี่นะครับ ให้ไว้สามชุดนะครับ ให้ไว้สามชุดเช่นเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบตามที่สูตรฟันให้นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เจ็ดสี่แล้วก็แปดสี่นะครับ แล้วก็แปดสี่หกนะครับ ในส่วนของเด่นสองตัวของสูตรใหม่นะครับจริงๆผมชอบทั้งสี่และก็หกนะครับมีโอกาสมาได้พอๆกันนะครับ แต่ถ้าให้ผมเลือกนะครับผมเลือกไปที่ ไปที่หกนะครับถ้าส่วนตัวผมชอบไปที่หกนะครับแต่ก็คือมีโอกาสมาได้ใกล้เคียงกันมากนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เพราะหลุดกันมาหลายงวดนะครับผมคิดว่าน่าจะมานะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่ก็ อย่างที่ผมเคยบอกประจำนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงมัน เป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนของ แนวทางใน งวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับในส่วนของสูตรใหม่นะครับในหลายๆสูตรชนกัน ทั้งสี่และก็หกนะครับมีโอกาสมาได้นะครับแต่ถ้าให้ผมเลือกผมเลือกไปที่หกนะครับเพราะว่ามาชนกระเด็นสามตัวนะครับ ในส่วนของเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับว่า ตัวที่ผมฟันให้จะมาหรือเปล่านะครับหรือจะมาตัวที่สูตรคำนวณฟันให้นะครับ ก็สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผมก็สรุปให้สั้นๆครบถ้วนเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับทั้งเพื่อนๆสมาชิกเก่าแล้วก็ใหม่นะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับยังไงฝากกดถูกใจกดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับได้ทำแนวทางคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็เน้นย้ำเสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมได้ทำได้สร้างกลุ่มแนวทางของหวยหุ้นนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ จะเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆสมาชิกกดเข้าไป เข้ากลุ่มได้เลยนะครับเข้าฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับก็ คลิกเข้ากลุ่มไลน์แนวทางหวยหุ้นได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับเฮงๆรวยๆกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกห้า กันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ